ชาวราศีมีนฮะเป็นหนึ่งใน2ราศีฮะดวงช่วงสัปดาห์นี้ 10 ถึง 16 นะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ และมีเรื่องดีๆก็มีให้ได้ชื่นชมชื่นใจนะครับมีบางเรื่องด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ดีต้องดีหมดแย่ต้องแย่หมดเนาะโอเคครับมาเรื่องแรกครับคือการสื่อสารครับ การพูดคุยฮะการติดต่อการเจรจาการพูดคุยการสื่อสาร การนำเสนอช่วงนี้มันจะติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักนะครับ คุยกับใครคนไม่เข้าใจ แก้ปัญหาช่วงนี้มันจะมี อุปสรรค ระหว่างแก้เลยนะ ไม่ใช่ว่าแก้แล้วสำเร็จ หรือมีอุปสรรคแล้วแก้ได้ทันที ขนาดแก้ยังวุ่นๆเลยนะครับ และสุดท้ายก็จะค่อยๆแก้ แล้วก็เคลียร์ได้แสดงว่าสัปดาห์นี้ เสมือนกับการทั้งทำงานหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ เหมือนกับขับรถทางขรุขระ ทางดินทางโคลนหน่อยมันก็จะลื่นๆปัดๆเป๋ๆบ้างนะฮะ แสดงว่าทำงานหลายๆอย่างตอนนี้ เดี๋ยวมีงานแทรกงานด่วนบ้าง เดี๋ยวมีคนจับผิดบ้าง เดี๋ยวตัวเนื้องานอยู่ๆเหมือนก็มีการปรับเปลี่ยนในระหว่างการทำงานคือ มีแบบผู้ใหญ่หัวหน้านะครับเบรกงานบ้างนะครับ แล้วก็เอางานบางอย่างเอามาให้ทำใหม่คืออะไรกันไม่รู้นะฮะช่วง สัปดาห์นี้จะวุ่นๆหน่อยแต่ไม่ใช่ทุกวันต้องเจอนะ บางวันเจอนะครับ หรือบางโปรเจกต์เจอนะฮะ ฉะนั้นเรายืดหยุ่นตามสถานการณ์ครับ ถ้ามันจำเป็นต้องยืดหยุ่นทำเป็นต้องแบบโอเค ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงนะครับระหว่างที่ทำงานต้องเปลี่ยนไปนู่นไปนี่ก็เปลี่ยนได้ครับไม่เป็นไร อย่าไปแข็งขืนอย่าไปแข็งข้อนะฮะบางอย่างมัน ยิ่งฝืนยิ่งเครียด ถ้ามันต้องปรับเปลี่ยนในระหว่างที่เราทำงานอยู่ก็เปลี่ยนไปไม่เป็นไรเพราะว่าหัวหน้าสั่ง แต่อาจจะช้าหน่อยในโปรเจกต์นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าดูโดยรวมนะครับ ผมก็ยังเห็นว่า ช่วงนี้ การสั่งงานบางทีคุยเข้าใจไม่ตรงกัน การรับงาน บางทีเราฟังผิด หรือบางทีรับงานมาแล้วผู้ใหญ่หัวหน้า บอกว่าไม่ได้สั่งแบบนั้นแบบนี้นะครับฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยตัวดีเลยนะฮะ มันแก้ด้วยการคุยกันนะครับในเบื้องต้นทุกเรื่อง สมมติเพื่อนๆรับงานก็ คุยชัดเจนว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วก็ต้องทำส่งอะไรวันไหนที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใคร คือแบบใช้ความละเอียดในการแก้ปัญหานะครับ แต่ถ้ามันละเอียดเดี๋ยวยุ่งเลยนะฮะ แล้วก็สำคัญอย่างครับช่วงนี้ เรื่องของคนครับช่วงนี้โหจะเจอคนแบบ จับผิดตรวจสอบซึ่ง ดูก็น่ารำคาญกันนะครับ คือเพื่อนๆเคยเจอไหมครับ มาจับผิดหรือมาเฝ้า ดูอะไรเรานะฮะหรือมาลื้องานหรือแอบส่องนะครับ ฉะนั้นเพื่อนต้องละเอียดรอบคอบ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ มันมีข้อดี ในช่วงจากนี้ไปนะครับคือผู้ใหญ่เมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ใครที่ เป็นมิตรต่อเรานะฮะ ท่านช่วย ใครที่มีปัญหา อะไรที่แบบคาราคาซังคาใจไม่สบายใจ เดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกในเวลาต่อมาแน่ๆ แสดงว่าอะไรที่มัน เหนื่อยไม่สบายใจ หรือแก้ปัญหาแก้ไปแก้มาเอาสุดท้ายแก้ได้คือเราดูตอนจบว่าสวยงามเพียงแต่ว่า ระหว่างก่อนที่หนังจะจบ มันพีคหลายจุดนะครับหรือมันวุ่นวายพอสมควรนะครับ ดูต่อครับมีโอกาสข่าวดีเรื่องเงิน โอ้โหว่าไปนะ งานติดขัดหรือคนงี่เง่ามีปัญหาแต่ถ้าเงิน มันยังหมุนช็อปใช้ซื้อ หรือพอจะมีข่าวดีได้เนี่ยผมว่า มันโอเคนะฉะนั้นเพื่อนพอเราพอจะคาดหวังเรื่องเงินได้นะครับ เงินทองค้าขาย ทำกำไรพิเศษ หรือบางทีเราจะคุยเรื่องเงินทอง จะทำ เรื่องเอกสารต่างๆอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองหรือว่าจะ บางทีนะจะซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาก็ประสบความสำเร็จครับคือเรียกว่าอย่างน้อย การรับเงินก็คือถ้าเราค้าขายหรือทำกำไรหรือจะพูดโน้มน้าวใจใคร สำเร็จ การใช้เงินคุ้มค่า ไม่ว่าจะซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคา ด้วยของที่ดีราคาที่ถูก หรือของที่ถูกใจเป็นพิเศษอันนี้คือจุดเด่น ข้อต่อไปครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่า มีข่าวดีครับเราจะเห็นพัฒนาการการเติบโตของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงที่ฉลาดไวขึ้นหัวดีไหวพริบดีหรือวุฒิภาวะเด่น มันก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเลยนะครับ อันนี้ก็ยังดี มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆโอเคครับเพื่อนๆบางทีถ้าเราก็ไม่ชอบนะครับ อยู่ๆต้องเดินทางอยู่ๆต้องไปไหนมาไหนด่วนฉับพลัน สัปดาห์นี้มันจะมีการเดินทางด่วนฉับพลัน แทรกเสริมเข้ามาในระหว่างสัปดาห์นี้แต่ก็ไม่ได้มีที่น่ากังวลนะครับเพียงแต่ว่า ก็เตรียมยืดหยุ่นนิดนึงนะครับ กะว่าวันนี้ไม่ไปไหน กะว่าสุดสัปดาห์ไม่ไปไหนกะว่าเนี่ยเดี๋ยวอยู่มีการเปลี่ยนแผน หรือบางทีกะจะไปแล้วไม่ได้ไปก็มีนะครับ ฉะนั้นเรื่องของการเดินทางให้ ยืดหยุ่นทางอารมณ์หน่อย ว่าโอเคไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ เราจะไม่ต้องเครียดนะครับ ประการต่อมาครับไอ้ที่เรียกว่าดีๆก็มีนะฮะ นอกจากผู้ใหญ่เมตตาไหว้วานให้ใครช่วยเหลือมีโปรเจกต์ที่สร้างชื่อเรานะครับ ดาวประจำตัวเราคือดาวพฤหัสโคจรตำแหน่งปุตตะนะครับมีข้อดีคือโปรเจกต์ต่างๆหรืองานต่างๆสุดท้ายจะสร้างชื่อกับเรานะฮะ งานประจำหรืองานย่อย งานพิเศษหรืองานที่ผู้ใหญ่หัวหน้า โยนมาให้ทำนะครับท้ายที่สุดแล้วเราจะทำได้ดี เพียงแต่ว่าเราจะเหนื่อยเยอะหน่อยทั้ง งานแก้ งานที่คนอื่นโยนมาให้ แล้วก็งานที่มาแบบสอดส่องเราต้องละเอียดกว่าปกติ หรือมีใครจับจ้องจับตาดูอยู่และข้อดีคือแม้แต่ใครที่ ต้องรับงานหรือช่วยเหลืองานใครผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นให้สบายใจได้นะ และประการครับในช่วงนี้มีข่าวดีนอกจากเรื่องเงินนะฮะ มีโอกาสได้อะไรฟลุกๆนะฮะอาจจะมีคนมอบของให้ มีคนให้ทรัพย์สินเงินทองหรือให้โอกาสนะครับหรือมีให้การช่วยเหลือต่างๆนะฮะถ้าเรามีเรื่องเดือดร้อน ยังพอมีคนให้คำปรึกษาพอยังมีคนให้ที่ระบายพอยังมีคนให้การแก้ไขปัญหาในท้ายที่สุดคือถ้าเราแบบหลังพิงฝาแล้วเราจะหาใครสักคนหนึ่งมาช่วย สุดท้ายจะมีคนหรือมีแนวทางในการแก้ปัญหาให้เราพ้นเคราะห์ในท้ายที่สุดนะครับไม่ต้องกลัว สิ่งหนึ่งที่เตือนนะครับช่วงนี้ระวังแฟนป่วยแค่ไม่สบายนะฮะ ดาวคู่ครองคนรักดาวแฟนเราคือดาวพุธโคจรตำแหน่งมรณะ บางทีมันมี2อย่างคือ1แฟนป่วยไข้ไม่สบาย2ช่วงนี้แฟนยุ่งๆ ก็กลายเป็นเราเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยถ้าสัปดาห์นี้ เจอบ้างไม่เจอบ้างยังดีนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีใครสักคนป่วยไข้ไม่สบายหรือมีใครสักคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเรื่องของบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆฉะนั้นก็ safe เรื่องนี้ด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนแล้วคอยเตือนแฟนนะฮะ ช่วยดูสุขภาพร่างกายดูอะไรดีๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงนี้ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะอย่างที่บอกว่าเราจะมีข่าวดีนะครับ ช่วงนี้เราสอนสั่งเราให้คำแนะนำเราให้คำปรึกษา เขาจะจำนะ หรือเขาจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอะไรทุกอย่างดีครับ และประการที่เห็นและเด่นชัด ช่วงนี้ มันมีดวงอันนี้ต้องระวังนะเข้าของเครื่องใช้บางอย่างแตกหักสูญหายเสียพังอันนี้คือต้องเตือนพยายามดูแลเรื่องข้าวของด้วยนะครับมันมีเหตุได้ใช้เงินจุกจุกจิกจิกเล็กน้อยแต่มันจำเป็นนะฮะ ท้ายสุดครับ มีโอกาสมีโชคฟลุกๆนะฮะ จะเป็นโชคจากการลงทุน โชคจากมีคนมอบของบางสิ่งบางอย่างให้โดยที่เราไม่คาดคิดหรือจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เล็กน้อย หรือมีคนอำนวยความสะดวกเรื่องของการงานหรือว่าอนุมัติบางสิ่งบางอย่างแปลว่ามันต้องมีข่าวดีๆ ที่น่าชื่นใจแทรกเสริมในช่วงสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับลุยสู้ต่อนะฮะ10 ถึง 16ครับก็ขอให้ มีโชคลาภด้วยนะโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ